แม้สถานการณ์โควิด-19 ในปัจจุบัน ได้กลับมาแพร่ระบาดในรอบที่ 3 อีกครั้ง พวกเราชาว U2T ก็ยังคงดำเนินภารกิจ และสู้ภัยโควิดในชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้รับทราบข้อมูล และสามารถประเมินสถานการณ์โควิด-19 ได้ทันที โดยที่ทีมตำบลได้ประชุมปรับแผนการทำงาน และกำหนดแนวทางภารกิจพิเศษโควิดวีคขึ้น
ทีมตำบลของเราได้ปฏิบัติภารกิจแบบบูรณาการ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และภาคประชาชน โดยมีคณะทำงานจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยบัณฑิต นิสิตนักศึกษา และประชาชนในพื้นที่
ทีมตำบลได้ลงพื้นที่ดำเนินภารกิจโควิดวีคก้าวต่อไปสู้ภัยโควิด โดยได้วางแนวทางในการทำงาน แบ่งเป็น 2 กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมที่ 1 เป็นกิจกรรมเชิงรุก โดยเน้นการเข้าไปเคลียร์พื้นที่สาธารณะ การทำความสะอาดเพื่อป้องกัน และการลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคในบริเวณพื้นที่ต่างๆ ทีมตำบลจะกำหนดมาตรการและการเตรียมความพร้อมการใช้พื้นที่อย่างปลอดภัย ให้ความรู้แก่ประชาชน สำรวจความต้องการและจัดหาอุปกรณ์ นับเป็นสิ่งสำคัญที่จะควบคุมเชื้อไวรัสได้ กิจกรรมที่ 2 เป็นกิจกรรมเชิงรับ ทีมตำบลได้ร่วมกันศึกษาหาข้อมูล ทำความเข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน พร้อมทั้งเผยแพร่ข้อมูลและแนวทางปฏิบัติก่อนและหลังการฉีดวัคซีน ให้ชุมชนมีความรู้ในการตัดสินใจที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีน และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันฉีดวัคซีน เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด-19 ทั้งยังเป็นการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับชุมชนบ้านเกิดได้อีกด้วย
พวกเรา U2T อยากเชิญชวนพี่ๆน้องมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้าทุกชนิด เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ และได้รับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย ซึ่งก็เป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ทุกวันนี้นะคะ มีคนฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า 10 ล้านคนนะคะ นอกจากนั้นยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเรา เข็มฉีดยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ที่เพจ U2T ตำบลแก่งดินสอ ขอบคุณครับ